สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาพบอีกหนึ่งหลังนะครับ หมู่บ้านเคียงคลองนะครับ 80 ตารางวานะครับ ใหญ่ๆกว้างๆนะครับ หลังนี้ เนื้อที่ก็ยังมีเหลือนะครับ สำหรับท่านที่สนใจอยากจะซื้อบ้านนะครับ มองหาทำเล หลังนี้เราก็ปรับปรุงให้ใหม่นะครับ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะครับ ตั้งอยู่ถนนรังสิตนครนายกนะครับ เดินทางค่อนข้างจะสะดวก ปรับปรุงให้ใหม่นะครับ ใช้ไรกว่าเดิม พาดูชิ้นงานนะครับ เปิดให้จองนะครับหลังนี้ สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ จะกู้ผ่านไหม มีหนี้ปิดได้ไหมนะครับ ก็ต้องเอาเอกสารเข้ามาคีย์แอปพูฟดูนะครับ หรือว่าง่ายๆก็โทรเข้ามาก่อนนะครับ 087 นะครับ 027 7828 นะครับ ยินดีให้บริการนะครับ ให้คำปรึกษาฟรีเบื้องต้นนะครับ อากาศก็ดีครับหลังนี้ ข้างหลังก็ติดเป็นคลองน้ำที่นานะครับ เงียบสงบครับ ไม่วุ่นวายพื้นที่ก็เหลือๆนะครับ ปลูกบ้านได้เป็นหลังนะครับ ราคาก็2 ล้านกลางๆนะครับ ผ่อนก็ประมาณ 10,000นะครับ ต่อเดือนนะครับ อายุน้อยผ่อนถูกนะครับ อายุมากก็ผ่อนสูงขึ้นนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้ครับ เรามีเข้ามาทั้งหมด 2 ชั้น 3 หลังนะครับ 1 ชั้นอีก 3 หลังนะครับ พื้นที่ครับ พื้นที่เหลือๆครับ คุ้มๆครับ ขอบคุณครับ